สวัสดีครับ วันนี้ก็พาพี่ๆมายามเช้าอ่ะจัดรถแบบว่าหรูๆให้พี่ๆเลย Mercedes-Benz
โอ้ย เฮ้ย
นี่
โฉมนี้แบบ เฮ้ยโคตรหล่อเลย
คือว่าเหมาะสำหรับเขาเรียกว่าเป็นรถเอาง่ายๆว่าตามความเข้าใจของผมนะ ก็เป็นรถยุคกลางก็หมายถึงว่า ก็คือไม่ใหม่เกินไปไม่เก่าเกินไปก็คือว่าวัยรุ่น
อ่า อ่า
หรือว่าคนมีอายุอะไรเงี้ยคือขับได้หมดคือทรงอย่างเงี้ย
อ่า โอ้โห
คืออ่ะคำว่าเบนซ์อะคือขับไปยังไงที่ไหนก็แล้วแต่คือมันหรู นี่
ไปเล่นพร้อมโอนนะ
เล่มพร้อมโอนกุญแจ2ดอกนี่
อุ้ยภาษีขาดเปล่า
ดูได้เลย ภาษีไม่มีขาดครับนี่ให้ดูภาษีก็เลยครับ
28 ตุลา 68
คือรายละเอียดเยอะคันนี้รายละเอียดเยอะ
โอ้โห
เดิมๆเลยคันนี้
ล้อเดิมนะ
เดิมๆจากโรงงานเลยนี่ให้พี่ดูเลย
อุ้ย โคตรสวยอะ
โอ้
อุ้ยมีตำหนิหน่อยเนี่ย
โหนิดหน่อยนี่
นี่ตามการใช้งานนะ
ไฟลงไฟเลี้ยวมีที่กระจกด้วยนะ
ขัดออกเนี่ยอย่างเงี้ย มันไม่ได้เข้าเนื้อ
ขัดได้นี่
อุ้ยสวยอะ
คือให้พี่ดูแบบเอาละเอียดเลยดีกว่าคันนี้ นี่
โอ้ยช่ำๆเลย
สีนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยก็คือแบบใครได้ไปนี่
นี่สีเล็กน้อยนะ
ผมบอกได้เลยว่ามันสวยจริง
อุ้ยโคตรหรูเลยนะ
ๆหรูหรูจริง
อุ้ยแล้วล้อได้เป็นล้อแบบไอ้นี่ด้วยอะซีลวดอะนะล้อหล่ออะเขาเรียกว่าล้ออะไรไม่รู้ <laughs> แต่
ใช่ ก็คันนี้เป็นตัว e 300
อ๋อ
นี่
อุ้ยไฟสวยด้วย
ไฟสวยก็คือไฟนี่คือแบบเป็น LED เลยนะ
นี่เซ็นเซอร์เขารอบคันเลยไหมเนี่ย
เซ็นเซอร์รอบคันเลย
โอ้
โอ้โหเบนซ์แล้วอะ
นี่ E 300
e 300นี่กล้องถอยหลังก็มีคือโคตรแจ่มอะกล้อง
อุ้ย
ก็เป็นตัวไฮบริดนะ BlueTEC ไฮบริดนี่
ไหน โอ้โห
คือคันนี้จะบอกผมจะบอกให้เลยพูดให้พี่ฟังเลยมันเป็น รถเขาเรียกว่าเป็นระบบ น้ำมันดีเซล บวกไฮบริด
อ่ะอันนี้เครื่องดีเซลเหรอ
เครื่องดีเซล
โอ้
อ้าว
ก็ประหยัดอะดิ
โคตรประหยัดและไฮบริดอีกแล้วที่สำคัญนะแบตไฮบริดเพิ่งเปลี่ยนมา
อุ้ย
คันนี้
เขาบอกแบตไฮบริด แพงใช่ไหมเสียทีนึงอะ
ก็ 150,000 บาท
อุ้ย
อ่ะถ้าใครซื้อสมมุติว่าใครไปซื้อเบนซ์นะ
อ่า
ต้องถามก็เลยว่าแบตไฮบริดเปลี่ยนมาหรือยัง
อ่า
แล้วแบตไฮบริดเนี่ยมีระยะเวลาการใช้งานนะก็ประมาณโดยประมาณ10 ปี
อ่า
คันนี้เปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนใหม่ไปแล้วใช้ไปแล้ว4
อ่า
ปี
อ่า
ก็คือพี่ๆก็ซื้อไปใช้งานได้ยาวๆเลยแล้วโคตรประหยัดผมทดลองขับลองมาแล้ว
อุ้ย มีอาจจะแบบมีร่องรอยหน่อยนะนี่
อาจจะมีร่องรอยเล็กๆน้อยๆเพราะว่านี่
นี่
ให้พี่ดู คือแบบมันสวยจริงๆอ่ะ
นี่มีอย่างนี้หน่อยนะเนี่ยรักยิ้มนะใช่ไหม
โอ้เล็กน้อยอันเนี้ย
เฮ้ยถ้ามองไม่เห็นเลยฮะถ้าไม่สังเกตนะมองไม่เห็นเลย
เนี่ย ให้พี่ดูว่า
ตรงนี้ต้องดูอย่างนี้
มีสันไหมมีอะไรไหม
นี่เห็นไหมพี่ นี่แต่รถไม่ได้ทำสีนะเนี่ย
เดิมๆทั้งคันเลย
อาจจะมีแบบเล็กๆน้อยๆนะ
เล็กๆน้อยๆนี่ให้พี่ดูโอ้
มีนี่ด้วย
ก็ดูเนี่ยเขาเรียกว่าความยุคเก่านี่เป็นลายคลาสสิก
อุ้ยโคตรเท่อะ
นี่ภายในเป็นน้ำตาลแล้วคือแบบ
อู้เบาะไม่มีขาดเลยนะอุ้ยภายในดำด้วย
หรูจริงๆอ่ะ ไม่มีขาดใช่
กลางคืนนี่มีไฟทั้งคันเลยนะแบบว่า
ทั้งคันเปิดมาเหมือนแบบ
มันดูแบบ
เหมือนเราอยู่โรงแรมหรือบ้านอ่ะคือมันสว่าง
หรู
ดูอ่ะให้พี่ดูเลย
เขาจะมีแอร์หลังให้ด้วยนี่นะ
แอร์หลังใช้งานได้ปกติคือคันเนี้ยปกติแล้วเนี่ยผมจะบอกได้เลยว่า ระบบอาจจะไม่ครบนะผมไม่รู้นะแต่คันเนี้ยคือใช้งานครบแน่นอนทุกอย่างเลย
อันนี้ปรับไฟฟ้าปะหัวเนี่ย
ใช่ครับ
เบาะปรับไฟฟ้าซ้ายขวาเลยปะ
เบาะปรับไฟฟ้า คือเดี๋ยวผมให้ดูว่าเอ้ยเพื่อนๆงงว่าปรับไฟฟ้ายังไงตรงไหนเดี๋ยวผมจะให้ดู
โอ้โหโคตรสวยอ่ะ
นี่ โอ้โหดูระบบดิเนี่ยล็อกประตูปรับไฟฟ้าโน่นนี่นั่น
อ๋ออันนี้คือปรับเบาะล่าง
ใช่
ใช่ไหมอันนี้เบาะพิงหลัง
ใช่
อันนี้หัว
ใช่
โอ้โห
ปรับไฟฟ้าคือแบบครบอ่ะก็คือแบบ โอ้โหพร้อมอ่ะ
เออหรูจริง
คือให้เพื่อนดูเลย
มีตำหนิหน่อยนะเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นสไตล์
เป็นสไตล์ใช่
เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
คือทุกรุ่นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครไม่เป็นเนี่ยต้องเป็นอยู่แล้วนี่
วิ่งไหมวิ่ง187,670 โล
ใช่ครับ
โอ้โห
แล้วคือคันนี้นะเครื่องเกียร์ช่วงล่าง
เป็นไง
ไม่ต้องพูดถึงโคตรดีอ่ะผมให้เลย
ดีไหม
<laughs> โคตรดีนี่ให้พี่ดูเลย
แล้ว
ภายในแม่งหรูจัด
ภายในแม่งเนาะ
แล้วก็คือมีจอเชื่อมต่อบลูทูธได้นะนำทางได้หมดเลย
อุ้ย
ดูความหรูหราของเขา
นี่ใช้งานมาแล้วก็จะมีบ้างแต่ไม่ได้ขาดนะแต่ไม่เป็นไรครับ
ไม่มีขาดเบาะไม่มีขาดแน่นอนครับ
ไม่มีว่า
ไม่มีขาดแน่นอน
สีติดมืออะไรอย่างงี้นะไม่มีนะครับ
ไม่มีครับอันนี้หนังแท้ๆจากเบนซ์เลย
นี่เฮ้ยมีนี่ด้วยเฮ้ยชอบนาฬิกาว่ะ
มันคลาสสิกอะดูให้พี่ดู
เฮ้ย เป็น
คลาสสิกจัด
อนาล็อกอะนะ
ใช่
ผมเป็นโคตรหรูเลย
ดูดิ ดูภายในดิ คือภายในเนี่ยแล้วดูว่าพรมเพิ่มนู่นนี่นั่นดูความแบบโอ้โหหรูจริงๆ
โอ้ โอ้โห โหใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ และ
คือแล้วผมบอกได้เลยว่าหรูแต่ราคาไม่แพงอ่ะ
โอ้โห ไหนผมขอไอสตาร์ทเครื่องแล้วก็เปิดฝาโปร่งให้ดูหน่อย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวกุญแจก่อนนะ
เฮ้ยโคตรหรูเลย
หรูจริงหรูจริงอันเนี้ย
เฮ้ยผมเห็นตำหนิแล้วผมเห็นตำหนิแล้ว นี่ผมเห็นแล้วนี่อันนี้ก็ร่องรอยหินนะครับแต่รถไม่ได้ทำสีนะคือก็อย่างว่าเนาะรถใช้งานมา10 ปีแล้ว อุ้ยนี่สตาร์ทแล้วกันนะ
มาแล้ว
อุ้ย
แล้วเนี้ย เป็นเครื่องดีเซลแต่โคตรเงียบเหมือนเบนซินอะเหมือนแบบว่าเอ้ยเบนซินวะเนี่ย ดีเซลนะครับ นี่
โอ
ให้พี่ดูเลยว่าโอ้โหดูความ
้
ดูเครื่องเบนซ์อะให้พี่ดูเลยเพื่อพี่ๆบางท่านเนี่ยกำลังหารถแบบว่า
เฮ้ย
หรูๆใช้งานขับอยู่นะก็แนะนำเบนซ์เลย คือเงียบจริงๆอะ
โอ้โห
ดู รายละเอียด
อืม
คือถ้าเกิดว่า พี่ๆท่านใดซื้อนะเดี๋ยวไว้เข้า car care แบบสปาอย่างดีเลยเดี๋ยวจัดให้เลย
วันนี้ก็ฉ่ำมันเนี่ย
ฉ่ำแค่นี้ก็ฉ่ำแล้วเนี่ย คือโคตรฉ่ำเลยอะคือหรูจัดอะ
โห โอ้โหได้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 เลยสวย
อ่ะ เดี๋ยวมา อ่ะเดี๋ยวผมลืมแนะนำเลยนี่ดูไฟ
อุ้ย
นี่ เป็นเส้นเลยแล้วนี่ ดูสัญลักษณ์เนี่ยใครขับเบนซ์นะ Mercedes Benz
โอ้โห
โอ้โหโคตรหรู หรูหราหมาเห่า
ราคาผมว่าแพงแน่เลยเนี่ย
เอ้าราคาไม่แพง
ดับ ดับเครื่องก่อนดับเครื่องก่อน
ราคาไม่แพง
ผมว่ามีแพงแน่ราคา ผมว่ามีแพงแน่
คันนี้นะเบนซ์ปี 13 BlueTEC ไฮบริดนะครับดีเซลก็คือดีเซลบวกไฮบริดเนาะ
อ่า อ่า
ก็เอาไปเลย 489,000 บาท
อุ้ย บ้าแล้วไม่ถึง500,000นะรถอย่างเงี้ยนะ
ไม่ถึง 500,000 ได้อย่างนี้เอาไปขับเลย
ออกใหม่ ออกใหม่กี่ล้านเนี่ย
ออกใหม่ก็ 3-4 ล้านอ่ะ
โอ้ย
ก็ไม่รู้ว่า 489,000 บาทขับเบนซ์จบ
โอ้โห
ก็ถ้าเกิดว่าพี่ๆไม่ได้ต่อ
ตายแล้ว
แบบว่าเรียกอะไรอ่ะ
อ่ะ
เอางี้ดีกว่าจัดโปรโมชั่น
อ่ะ
ถ้าเกิดว่าพี่ๆไม่ต่อผมนะ
อ่ะ
เดี๋ยวผมจัดยางใหม่ให้4 เส้น
อุ้ย ไหน
นี่
โอ้โหเอ้ยยางอันนี้ก็พอได้อยู่แต่ว่าอย่างว่าเนี่ยมันก็เป็นปี19แล้วนะ
อย่างว่า ใช่
แต่เรามียางปี24เลย
ยางไป24
อุ้ย
จัดไปให้เลย4 เส้น
โอ้โห
เปลี่ยนใหม่เลย แล้วก็คือพร้อมใช้งานแน่นอนก็คือว่า
อ่า
เฮ้ย พี่ๆอาจจะถามว่า บางทีอาจจะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรคน เรื่องระบบอะไรเงี้ย คือผมทดลองมาแล้ว
อืม
ก็คือว่า
อืม
มันดีเยี่ยม คือทดลองใช้เนี่ย
นี่
ไม่ต่ำกว่า 400 กิโล
อ่าเพราะว่าอะไรเราขับมาจาก
เชียงใหม่
เราซื้อมาจากเจ้าของเลยนะ
ซื้อจากเจ้าของเองเลย ไม่ต้องห่วงกุญแจ2ดอก
อ่า อ่า
รถก็คือใช้งานไม่มีปัญหาอะไรเลย
โอ้ยแล้ว
ระบบก็คือใช้ได้ครบ ใช้งานได้ครบ
อ่า
ใช้งานได้จริงนะครับก็
อ่า
สำหรับพี่ๆที่ติดตามผมอยู่ดูผมว่าบางทีผมก็เนี่ย หามีแต่กระบะกับเก๋งมาขายก็ถูกๆเนาะ
อ่า
ตอนนี้ก็จัดมาเป็นเบนซ์
โอ้ย
แล้วดูสภาพดิ พี่ๆว่า โอ้โห โคตรหรูเลย
เออ
คือแบบแล้วมันแล้วน่าใช้มาก
หรูจัด หน้าแบบว่าไปรับเด็กอ่ะ
คือระบบเนี่ย
นี่นี่นี่
เวลา ขับใช้งานเนี่ยคือมันมีเขาเรียกอะไรมีเซ็นเซอร์เตือนมีระบบเตือนอะไรหลายๆอย่างนะ
ใช่
อันนี้ก็
ก็คือสมมุติเนี่ยถ้าขึ้นไปอยู่บนรถใช่ไหมถ้าปรับเกียร์ถอยหลังปุ๊บกระจกปรับข้างมองอัตโนมัติเลย
ปรับให้อัตโนมัติเลยก็คือความอำนวยความสะดวกเนี่ยของรถเนี่ยคือแบบล้ำจริงๆอ่ะผม
อ่า ใช่ ระบบไฟฟ้าเยอะหน่อย
ระบบไฟฟ้าเยอะก็คือคันเนี้ยถ้าเกิดว่าไปดู ที่อื่นผมไม่รู้ว่าอะไรยังไงนะกองผมเนี่ย
อ่า
ผมบอกตามนี้เลยว่าแบตเนี่ยไฮบริดเนี่ย ประมาณ150,000ก็คือเขาเปลี่ยนมาใหม่แล้ว
อ่า อ่า
ก็ใช้งานได้มันขั้นต่ำ
แล้ว
คือระยะเนี่ย10 ปี
ถามหน่อยแล้วเติมน้ำมันมาจากไอ้ดีเซลเติมน้ำมันจากไอ้เชียงใหม่มานครสวรรค์ทั้งหมดไปเท่าไหร่
หมดไป400
ฮะ400 บาท
ใช่
โหโคตรประหยัดอะ
ประหยัดไหม
ประหยัดดิแล้ววิ่งทางไกลด้วยนะ
เพราะว่า มันวิ่งทางไกลด้วย
อ่า
ก็คือมันใช้ไฮบริดก็คือ
อ่า
พี่ๆนะคนไหนที่ เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องรถอะไรเงี้ยก็ เรียกว่าอะไรอ่ะก็ผมอยากจะอธิบายว่าระบบไฮบริดมันประหยัดจริง
อืม
คือแต่เกิดเป็นเบนซินเงี้ยมันก็ ผมก็ยังไม่เคยลองนะแต่ว่า ไฮบริด แล้วก็บวกดีเซลเนี่ยโคตรประหยัดเลย
ติดต่อยังไงถ้าสนใจ
ก็ ใครที่สนใจนะก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0922559241 นะครับหรือทักมาสอบถามเพิ่มเติมนะครับได้ที่ YouTube หรือ Facebook อะไรเงี้ยครับ
โอเค
โอเคก็พี่ๆท่านใดที่สนใจก็โทรมาสอบถามหรือวิดีโอคอลดูรถอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับรถก็จะอยู่ตลอด โอเคนะวันนี้ไปแล้วครับ
ครับผม อุ้ย ดูทรงไกลๆดิ
โคตรสวยเลย
ทรงไกลๆทรงไกลๆนี่